ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมนางรูธบทที่สาม ข้อที่สิบถึงสิบสี่ ท่านจึงว่า ลูกเอ๋ย ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรเจ้า ความภักดีของเจ้าครั้งหลังนี้ก็ดีกว่าครั้งก่อน เพราะว่าเจ้าไม่ได้ไปหาคนหนุ่ม ไม่ว่าจนหรือมั่งมี ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย ฉันจะทำตามทุกสิ่งที่เจ้าบอก เพราะว่าคนทั้งเมืองของฉันก็ทราบอยู่ดีว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี และก็เป็นความจริงด้วยที่ฉันเป็นญาติสนิทและยังมีญาติสนิทอีกคนที่อยู่ในลำดับก่อนฉัน คืนนี้เจ้าจงค้างที่นี่ก่อน พรุ่งนี้เช้าถ้าเขาจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าก็ดีแล้ว ให้เขาทำเถอะ ถ้าเขาไม่ยินดีที่จะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้า พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ฉันเองจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าแน่ฉันนั้น จงนอนลงเถิดจนกว่าจะรุ่งเช้า ดังนั้นนางจึงนอนอยู่ข้างๆเท้าของท่านจนรุ่งเช้า แต่นางลุกขึ้นก่อนคนจะจำหน้ากันได้ เพราะท่านบอกว่า
อย่าให้ใครทราบว่ามีผู้หญิงมาที่ลานนวดข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในเช้าที่สี่แล้วนะคะที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะในเช้านี้เราจะมาดูด้วยกันว่ารูธฟังเสียงของโบอาสนะคะรูธฟังเสียงของโบอาสซึ่งอยู่ในพระธรรมนางรูธบทที่สามนะคะข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสี่นะคะการตอบสนองของโบอาสที่มีต่อรูธนะคะเราจะเห็นได้ถึงการที่พระเจ้าทรงตอบสนองเมื่อเราแสวงหาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระองค์เอเมนไหมคะพี่น้องเช่นเดียวกับที่โบอาสนะคะได้พูดกับรูธนะคะดังนั้นนะคะพระเจ้าทรงตรัสกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์ว่าพระองค์ทรงยอมรับเรานะคะโบอาสนะคะอาจจะปฏิเสธที่จะมีความเกี่ยวข้องกับรูธก็ได้แต่โบอาสเนี่ยมีความรักต่อรูธนะคะเขายอมรับรูธเขาเรียกรูธว่าลูกนะคะแล้วก็อวยพรรูธนั่นเองนะคะพี่น้องคะภาพของพระบิดาในสวรรค์นะคะพระผู้ไถ่ก็กำลังแสวงหาความสัมพันธ์กับเราอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะคะและเราเองนะคะไม่ควรมีท่าทีกลัวพระองค์หรือว่ากลัวที่จะเข้าใกล้ความรักหรือการสามัคคีธรรมกับพระองค์นั่นเองนะคะนั่นคือการที่เราจะต้องเฝ้าเดี่ยวนมัสการพระองค์อ่านพระคำของพระองค์มาโบสถ์เพื่อนมัสการพระเจ้าเสริมสร้างกลุ่มต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นการที่นำให้เราเข้าใกล้พระองค์มากขึ้นทุกวันนะคะความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระผู้ไถ่มีต่อเรานั่นคือการที่พระองค์ทรงละทิ้งทุกสิ่งในชีวิตของพระองค์นะคะเพื่อที่จะ ไถ่ชีวิตของเราและก็อยากจะให้เราชื่นชมยินดีในการสามัคคีธรรมร่วมกับพระองค์นั่นเองนะคะพระองค์ให้ความมั่นใจกับเรานะคะพี่น้องในการที่เราเดินติดตามพระองค์เช่นเดียวกับรูธในในความมืดมิดเวลานั้นประมาณเที่ยงคืนนะคะรูธมองไม่เห็นหน้าของโบอาสแต่เธอได้ยินเสียงของเขานะคะเธอได้ยินเสียงของเขาซึ่งเสียงนั้นพูดด้วยความรักแล้วก็ให้ความมั่นใจกับเขาว่าอย่ากลัวเลยนะคะ ดังนั้นความเชื่อความเชื่อมั่นของเรานะคะไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกหรือว่า สถานการณ์แวดล้อมของเรานะคะแต่อยู่ในพระคำและพระสัญญาของพระเจ้านะคะที่เราวางใจในพระองค์เมื่อเราเป็นคริสเตียนนะคะเราได้วางรากฐาน ความเชื่อไว้ด้วยสิ่งใดคะพี่น้องพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตหรือเปล่าหรือการอธิษฐานที่เป็นหลัก หรือการที่เราจะเสริมสร้างจิตวิญญาณของเราที่จะเป็นรากฐานอย่างมั่นคงเป็นบ้านหลังนั้นที่สร้างอยู่บนศิลา อย่ากลัวเลยนะคะเป็นคำพูดที่ให้ความมั่นใจนะคะที่พระองค์ทรงที่พระเจ้าทรงประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในชีวิตของอับราฮัมชีวิตของอิสอัคชีวิตของยาโคบชีวิตของโมเสสชีวิตของโยชูวาชีวิตของกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะคะแล้วก็ชีวิตของดาเนียลชีวิตของโยเซฟหรือว่าชีวิตของเศคาริยาชีวิตของมารีชีวิตของคนเลี้ยงแกะชีวิตของเปาโลหรืออัครทูตยอห์น โบอาส เราเห็นได้ว่าคำพูดของพระเจ้าที่หนุนใจผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะในพันธสัญญาเดิม เราเห็นได้ว่าไม่เพียงแต่พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เท่านั้นแต่พระองค์ยังทรงหนุนหนุนใจเราทั้งหลายในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันว่าอย่ากลัวเลยท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ให้เราฟังเสียงของพระองค์ให้ชัดขึ้นแสวงหาความสัมพันธ์ที่มาจากพระองค์มากขึ้นเหมือนกับรูธที่แสวงหาความสัมพันธ์ที่มากับมาจากโบอาสนั่นเอง โบอาสปลอบใจให้รูธหายกลัวนะคะพี่น้องในเวลานั้นเขายังให้คำมั่นสัญญาแก่รูธนั่นเองนะคะเกี่ยวกับอนาคตด้วยบอกว่าสิ่งที่เจ้าขอเราจะกระทำตามนะคะ เช่นเดียวกันเมื่อพระเจ้าทรงเริ่มอะไรในชีวิตของเราพี่น้องคะพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จเอเมนไหมคะพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จซึ่งสิ่งที่พระองค์กระทำเนี่ย พระองค์จะทรงกระทำอย่างดีที่สุดดังนั้นนะคะไม่ไม่ใช่หน้าที่ของรูธที่จะต้องทำเพื่อตนเองอีกต่อไปแต่ต่อไปโบอาสจะทำเพื่อรูธนั่นเองนะคะพี่น้องดังนั้นนะคะสิ่งที่นาโอมีคิด นะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าง่ายก็ได้กลับกลายเป็นเรื่องที่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากขึ้นมาบ้างนะคะแต่นาโอมีนะคะก็ยังคงให้แผนการที่จะดำเนินต่อไปเพราะอะไรคะเพราะยังมีญาติสนิทของโบอาสอีกคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนหรือว่า มีสิทธิ์ที่จะไถ่เป็นคนอันดับแรกนะคะ ดังนั้นเมื่อโบอาสเปิดเผยปัญหานี้นะคะให้กับรูธรู้ แล้วรูธก็ไม่หวังลมๆแล้งๆนะคะ พี่น้องคะความชื่นชมยินดีและสันติสุขนะคะ ที่เป็นพื้นฐานจากการที่เราไม่ได้ยอมรับความความจริงเป็นเพียงความเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับเราได้ ซึ่งโบอาสนะคะ วิตกมากนะคะ คือการไถ่ตัวของรูธ เพราะว่าถ้ากรณีญาติอีกคนหนึ่งอยากได้และทำหน้าที่ไถ่ เสียเองนะคะ เขาก็คงไม่ได้ไถ่ชีวิตของรูธนะคะ แล้วรูธเองก็คงจะต้อง ผิดหวัง และนาโอมีก็คงผิดหวังในแผนที่วางไว้ แต่เมื่อเรามองเห็นภาพของการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่มีในชีวิตของเรา ทำให้เรารู้สึกประทับใจนะคะ พี่น้องภาพของการทรงไถ่ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระองค์ เมื่อพระองค์อยากจะทำให้เราได้รับความรอด กฎเกณฑ์ของพระองค์ก็คือว่าชีวิตใดที่ทำบาปก็จะตาย แล้วพระเจ้าจะไม่หาหนทางที่จะหนีกฎเกณฑ์นี้ พระองค์ไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรของพระองค์ แต่พระองค์ประทานทางออกให้กับเรานะคะ และพระองค์ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สามสิบสองได้กล่าวเช่นนี้ ดังนั้นว่าแน่นอนว่าไม่มีญาติสนิทคนไหนที่จะสามารถที่จะไถ่ คนทั้งมวลที่หลงหายได้นะคะ เพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าได้บอกในกิจการบทที่สี่ข้อที่สิบสองอย่างนี้นะคะว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางทั่วฟ้าสวรรค์นั่นเองนะคะ พี่น้องคะเมื่อเรามองภาพของการทรงไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่มีต่อชีวิตของเราแล้ว ทำให้เราจะหวนคิดถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราอย่างมากมาย ดังนั้นเราควรจะดำเนินชีวิตทุกวันด้วยการสำนึกในพระคุณของพระองค์นะคะ พี่น้องที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายเสมอนะคะ ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพี่น้องตลอดทั้งวันในการทำงานในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตทุกวันด้วยพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ